สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรมนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนึ่งสิ่งที่คนประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนล้มเหลวนะครับก็เป็นข้อคิดเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะครับผม ก็คนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะคิดแตกต่างจากคนทั่วไปนะครับผมอะไรที่คนประสบความสำเร็จคิดเนี่ย เขาจะคิดไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นถามว่าคนทั่วไปที่คนส่วนมากคิดอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งคิดจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาเนี่ย คือจะเป็นคนส่วนใหญ่คิดอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังช้าๆนะครับแต่ว่าก็จะใช้เวลาแบบรวดเร็วหน่อยคือผมจะบอกว่า ถ้าเกิดสมมติคน50คนเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นคุณจะเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่นนทบุรีหรือว่าจะเป็นในสีลมหรือในที่ไหนจะเห็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะเกินการเต็มไปหมดนั่นคือคนส่วนใหญ่คิดครับก็ขอพูดเลยนะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่าจะพูดตรงๆเลยก็ตามว่าร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยถ้าเราจะไปหาที่ไหนเนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราอยากจะมีความคิดที่แตกต่างอันนี้สมมุติให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าให้ไปแบบว่าไปซีเรียสกับมันหรือจริงจังกับมันจริงๆคือคุณจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะเปิดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งคุณต้องคิดให้แตกต่างเช่นอะไรที่ยังไม่มีอยู่ ในโลกนี้หรือว่ายังไม่มีอยู่ในสิ่งที่เขาทำกันอย่างเช่นว่าเขาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นคุณอาจจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นขึ้นมาก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือการคิดนอกกรอบคุณอาจจะคิดอะไรที่นอกกรอบแหวกแนวไปจากสิ่งที่เขายังไม่เคยคิดนะครับผมอาจจะคิดนอกกรอบอย่างเช่นว่าอย่างที่ผมบอกว่าการเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นเป็นญี่ปุ่นอีสานหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมจะบอกว่าการคิดนอกกรอบสามารถทำได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายของวัตถุมงคลก็ได้การขาย จะเป็นการขายอาหารหรือจะเป็นการขายบริการ อะไรพวกนี้ก็ได้ที่มันมีอะไรที่มันแบบว่าแตกต่างจากที่คนอื่นเขาไม่เคยทำนี่คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จคิดสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่องนะครับผมแต่ผมจะบอกว่าการคิดนอกกรอบเนี่ยหรือการทำอะไรที่มันแหวกแนวเนี่ยต้องดูความเป็นไปและความเหมาะสมของสภาวะภูมิประเทศภูมิอากาศและว่าสภาวะของความเป็นไปของความเชื่อในประเทศนั้นๆด้วยไม่ใช่ว่าคุณคิดนอกกรอบอะไรมาที่แหวกแนวแล้วคุณก็ทำไปได้หมดทุกเรื่องอย่างนั้นก็ถือว่าผิดพลาดนะครับผมก็ให้เป็นข้อคิดกันง่ายๆสั้นๆนะครับผมว่าเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จจะเป็นคนที่คิดนอกกรอบครับผม ก็จบต่อการบรรยายเพียงเท่านี้ส่วนผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือหรือไพ่ยิปซีก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line ID tharush256 นะครับผม tharush256 ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผม ก็ใครจะดูทั้งสองอย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมทั้งลายมือทั้งไพ่ยิปซีหรือว่าจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือดูสองอย่างก็ได้ ถ้าใครที่ ผมดูรับดูทางไลน์นะครับผมหรือจะดูผมดูทางไลน์นะครับก็สามารถทักไลน์ดีเข้ามาในดีธารัช256ใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดรายละเอียดที่ผมทิ้งไว้ตรงด้านล่างคลิปก็เข้าใจตรงกันนะครับผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปใต้คลิป YouTube นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปมีข้อความเขียนไว้ก็ทักเข้ามาได้ดีได้นะครับผมก็ส่งสติกเกอร์หรือทักเข้ามายังไงผมส่งรายละเอียดไว้ให้นะครับผมรับดูทางโทรไลน์นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมก็ทักเข้ามาดูผมเป็นที่ปรึกษาให้ได้ครับสำหรับการดูลายมือไพ่ยิปซีแล้วส่วนผมมีดูอย่างหนึ่งคือดูที่สำนักงานผมดูสำนักงานผมดู2อย่างเหมือนกันครับก็จะมีดูอยู่2แบบด้วยกันนะครับสำนักงานก็มีดู แบบ VIP กับดูแบบธรรมดาครับผมก็ไม่ว่าจะดูยังไงแต่ VIP จะเป็นการดูแบบจำกัดไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามดูแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบจำกัดเวลาจำกัดคำถามนะครับผม ก็ ผมจะบอกว่าถ้าใครที่ต้องการดูแบบยังไงก็ตามนะครับผมต้องจองคิวนะครับผม ผมจะรับจำกัดจำนวนต่อวันแค่5รายต่อวันเท่านั้นถ้าเกิดยังไงก็อาจจะต้องนัดก่อนหรือว่าตกลงเวลากันก่อนทั้งผู้ดูนะครับแล้วก็ผู้ที่จะมาดูก็ยังไงก็อาจจะต้องจองคิวกันก่อนหรือว่านัดเวลานัดตกลงเวลาอะไรกันมาก่อนก็เท่านี้ครับส่วนใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับผมจะส่งคลิปดีๆไม่ว่าจะเป็นคลิปการพัฒนาตัวเองคลิปมีประโยชน์คลิปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าคลิป การทำนายฝันคลิปทำนายลายมือคลิปอะไรต่างๆเพิ่มเติมหรือคลิปอะไรที่มีประโยชน์มากไปเพิ่มเติมนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ